สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ก็จะมา แนะนำเพื่อนๆ เกี่ยวกับการติดตั้งอุปกรณ์เสริม ของรถยนต์ Isuzu TFR นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสาวก คุณปู่ TFR นะครับที่ยังใช้งานรถรุ่นนี้อยู่เหมือนผมนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ การติดตั้ง ชุดเซ็นทรัลล็อกนะครับเซ็นทรัลล็อก ปกติรถรุ่นนี้นะครับ เดิมๆ เวลาจะล็อกประตูต้องล็อกทั้งสองข้างนะครับทั้งฝั่งคนขับแล้วก็เดินไปล็อกอ้อมไปล็อก รถ อีกฝั่งหนึ่งประตูอีกฝั่งหนึ่งด้านคนนั่งนะครับ ซึ่งมันไม่สะดวกนะครับ ทุกวันนี้ก็มีอุปกรณ์ เสริมนะครับคือเซ็นทรัลล็อก มีเสริมเข้ามาเหมือนรถยนต์รุ่นใหม่ๆ อาจจะเป็นเซ็นทรัลล็อกกุญแจ หรือเป็นติดตั้งแบบเซ็นทรัลล็อกแบบ กุญแจรีโมทเลยนะครับแต่ผมติดตั้งแบบ เซ็นทรัลล็อกแบบกุญแจนะครับกุญแจ นะครับ การทำงานก็คือเราจะล็อก ฝั่งเดียว คือฝั่งคนขับแล้วฝั่งคนนั่งก็จะล็อกเลยนะครับ เพื่อนๆบางท่านก็จะติดตั้งแล้วนะครับติดตั้งเหมือนผมแล้วอันนี้ผมก็ติดตั้งมาแล้วเกือบจะ10 ปีแล้วนะครับ เพิ่งมีโอกาสได้มารีวิวแนะนำเพื่อนๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตั้งก็แนะนำให้ติดตั้งได้เลยนะครับ เพราะว่ามันสะดวกนะครับสะดวกกับเรา นะครับสะดวก เวลาเราล็อกนะครับ กุญแจนะครับ ฝั่งตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่า ฝั่งคนขับก็ยังไม่ได้ล็อกนะครับ ดูฝั่งคนขับนะครับผมเปิด ประตูไว้เลยนะครับ ดูกรอนนะครับดูกรอนยังไม่ได้ล็อกนะครับ พอติดตั้งแล้วเราล็อก ฝั่งเดียวฝั่งคนขับแล้วฝั่งนู้นก็จะล็อกได้เลยนะครับ นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับดูนะครับ ล็อกเลยนะครับ ล็อกเลยนะครับ นี่เป็นเซ็นทรัลล็อกแบบกุญแจนะครับกุญแจ ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะปืนล็อกที่ติดตั้งข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะภาพ บนคลิปไว้ให้ดูนะครับปืนล็อกชุดอุปกรณ์แล้วก็เดินสายไฟนะครับ นี่ก็ ทำเองไม่ได้หรอกครับเพียงแต่ว่ามาแนะนำเพื่อนๆเฉยๆนะครับ ถ้าเราอยากทำอยากติดตั้งเราก็ไปร้านประดับยนต์ ที่เขาสามารถติดตั้งให้เราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปปิดนะครับไปปิดฝั่งโน้นนะครับ ผมจะเดินอ้อมรถนะครับรถของผมนะครับ ผมจะปิดฝั่งคนขับนะครับ ปิดตรงนี้ตอนนี้เปิดอยู่นะครับตอนนี้เปิดอยู่นะครับผมปิดแล้วนะครับ ผมยัง ไม่ได้ล็อกนะครับ เวลาเราจะล็อกเราก็ล็อกฝั่งนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกนะครับ ผมบิดล็อกนะครับ ล็อกแล้ว เปิดแล้วครับเปิดไม่ออกนะครับแล้วก็มาเช็คฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งคนนั่งขอโทษนะครับ ฝั่งคนนั่ง ก็ล็อกด้วยเหมือนกันนะครับเปิดนะครับ เปิดแล้ว ไม่ออกนะครับล็อกเหมือนกันนะครับ ซึ่งสะดวกสบายนะครับสะดวกสบายมากเลย นะครับก็ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่ ยังรักและก็ชื่นชอบในรถยนต์รุ่นนี้นะครับ เหมือนผมนะครับ เอามาแนะนำในการติดตั้ง ผมว่ามันสะดวก สะดวกสบาย นะครับล็อกฝั่ง คน ขับเสร็จเลยนะครับ หรือเพื่อนๆจะติดตั้งเป็นแบบ ล็อกไฟฟ้าเลยนะครับกดเหมือนรถสมัยใหม่ได้เลยนะครับ กด ล็อกเปิดล็อกได้เลยก็สามารถติดตั้งได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมเอาล็อก เป็นแบบธรรมดาแบบกุญแจล็อกฝั่งคนขับแล้วฝั่งคนนั่งก็ล็อกด้วยเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ นำมาฝากเพื่อนๆนะครับในการ ติดตั้ง ชุดเซ็นทรัลล็อกประตูในรถยนต์ Isuzu TFR นะครับหวังว่าคงจะเป็น ประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ยังรักและใช้ รถยนต์รุ่นนี้อยู่นะครับ ยังไงก็ถ้าหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไร ก็ ทิ้ง คอมเมนต์นะครับไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ยังรักและก็ติดตาม ช่องนายน้อยนานาสาระอยู่นะครับ คลิปหน้า จะมีสาระอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องลาเพื่อนๆไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ